สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับ วันนี้นะครับบทความดีๆของลิเวอร์พูลมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยเล่าให้ฟังนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันในค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของวาตารุเอนโดนะครับ Official อย่างเป็นทางการนะครับ เปิดตัวพร้อมบทสัมภาษณ์นะครับ เราก็ทยอยไปฟังใน Twitter ของสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ข้อมูลพื้นฐานคือวาตารุเอนโดนะครับอายุ 30 ปีนะครับ ผมมองหน้าเขานี่ยังเป็นหนุ่มอยู่เลยนะ ค่าตัว 16.2 ล้านปอนด์ เป็นการเซ็นสัญญา รายที่ 3 ของเจอร์เกนคล็อปต่อจากแม็กอลิสเตอร์และโซบอตไล เขาเซ็นสัญญา 4 ปีกับลิเวอร์พูล สัญญาถึงปี 2027 สวมเสื้อหมายเลข 3 นะครับ วาตารุเอนโดนะครับมีความสุขมากกับการเข้าร่วมสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูล เขาพูดใน liverpoolfc.com เมื่อเสร็จสิ้นการตรวจร่างกายความรู้สึกมหัศจรรย์แน่นอนครับ ลิเวอร์พูลยังไม่ได้หยุดเสริมเท่านี้นะครับวันนี้ ลิเวอร์พูลมีข่าวกับนักเตะหลายคนไม่ว่าจะเป็นชิกิโยเต้ มาริโอเรมิน่า เนี่ยชื่อใหม่แต่ผมมีข้อมูลหมดละ เจ้าปริญญานะครับแพงมากบูบาก้ากาเมล่าเล่าให้ฟังเมื่อวาน แต่ยังขาดหมายเลข6เอนโดสวมเสื้อหมายเลข3แต่ยังขาดหมายเลข6แน่นอน ผมสามารถเป็นผู้เล่นหมายเลข6ได้นะ และสามารถเล่นแนวรับเซนเตอร์แบ็กได้ เอนโดเนี่ยนะ ผมถนัดมาก แน่นอนครับการมาที่แอนฟิลด์ของเขา เดี๋ยวไปฟังบทความของเจอร์เกนคล็อปต่อนะครับเดี๋ยวเอาเอนโดให้เรียบร้อยก่อน เอนโดเนี่ยเปิดตัวนะครับให้กับสโมสรอุราวะเรด เล่นที่ญี่ปุ่นก่อน ปี 2018 นะครับก็ถูกยืมตัวไปอยู่กับสตุตการ์ดในปี 2019 คือปี 2018 ไปร่วมสโมสรซินทรุยเคน ในเบลเยียมปี 2018 ไปเบลเยียมนะสโมสรซินทรุยเคน หลังจากนั้นสตุตการ์ดยืมตัวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เซ็นขาด แน่นอนครับดาวเตะวัย23วัย30 ปีทีมชาติญี่ปุ่นนี้นะครับ133 นัด 15 ประตู 12 แอสซิสต์นะครับ ฤดูกาลที่แล้วเล่น 40 นัดให้กับสตุตการ์ดนะครับยิงไป 6 ประตู 5 แอสซิสต์ เป็นกัปตันทีมสตุตการ์ด แน่นอนครับตัวของเขาเนี่ยการย้ายมาที่นี่นะครับ มีประสบการณ์ล้นเหลือนะครับก็บทพิสูจน์มากมายเนี่ยนะครับมาฟังบทความที่ 2 ของสตีฟนิโคกัน สตีฟนิโคบอกว่า ตอนนี้นะ การเซ็นสัญญากับเอนโด คนนี้คือเจมส์มิลเลอร์ คุณเซ็นสัญญากับเอนโดมาเนี่ยคนนี้คือเจมส์มิลเลอร์ คือคนที่ลิเวอร์พูลต้องการ คือคนที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์กองหลังเซนเตอร์แบ็กเล่นได้หมด แน่นอนครับนักเตะคนนี้จะเป็นนักเตะคนหนึ่งเลยที่ปรับปรุง ให้ลิเวอร์พูลเล่นได้หลากหลาย แต่อย่างไรก็ตามนะครับหลายคนไม่ค่อยมั่นใจนะว่าเอนโดจะมาทำผลงานได้เหมือนกับ ที่แฟนบอลคาดหวังไว้ ไม่ค่อยจะมีอยากเชื่อเท่าไหร่ผมถึงบอกไงให้ดูในสนามนะครับ ทีนี้สตุตการ์ดเนี่ยลองมาฟังเสียงสตุตการ์ดบ้าง มันก็ดีนะครับผมไปอ่านบทความของ The Atlantic ที่สตุตการ์ดรู้มันยากแค่ไหนที่จะหาผู้เล่นอย่างเอนโดได้ 1. เขาเป็นกัปตันทีมของเรา 2. เอนโดเป็นผู้เล่นที่ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยสตุตการ์ดนะครับ เขาเล่นมา2เกมละ แน่นอนครับเขาคือห้องเครื่องของทีม เอนโดเองนะครับมีส่วนสำคัญในการที่จะพาทีมเนี่ยนะครับ ผ่านจุด ต่ำสุด คือเกือบตกชั้นอะไรของเขาแล้วแต่แหละ แต่เมื่อลิเวอร์พูลได้เอนโดเนี่ย ยอดเยี่ยมนะครับก็ฟังเรื่องราวของเอนโด2บทความเนี่ยก็น่าจะโอเคนะครับว่าเอนโดจะช่วยปรับปรุงลิเวอร์พูลได้นะครับ แจ้งให้ทราบตามนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปกันต่อนะครับคล็อปได้พูดถึงตลาดนักเตะอย่างไครเซโดและลาเวียนะครับ ธุรกิจซื้อขายนักเตะก็เป็นอย่างนี้แหละ คุณพูดคุณคุยกับคนที่เป็นเอเย่นกับสิ่งต่างๆบางครั้งก็ได้ผลบางครั้งก็ไม่ได้ผลเช่นนั้นแหละ หน้าต่างเปิดอยู่จนกว่าจะถึงเวลานั้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ลองดู ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวรอดูนะครับคล็อปต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะคนใหม่อยู่นะครับคล็อปได้พูดติดตอนท้ายนิดนึงนะ เขาบอกเลยว่าคุณจะได้พบกับความสุขกับวาตารุเอนโด แน่นอนฟุตบอลที่สตุตการ์ดมีความสุข เอนโดทำได้ดี ลิเวอร์พูลนะครับจ่ายเงินไป 16.3 ล้านปอนด์นะครับและทำการ official และอาจจะกลายเป็น 20 ล้านปอนด์ในส่วนของโบนัส แต่อย่างไรก็ตามนะครับคล็อปก็บอกว่า เอนโด มี pre-season ที่เต็มที่ แน่นอนเขาเล่นเกมทั้งหมดแล้วซ้อมเต็มที่ด้วย เขาอยู่ในสภาพที่ดี อยากรู้แค่ว่าเขาจะเล่น ได้เร็วแค่ไหน เนี่ยคล็อปอยากรู้เหมือนกันจะเล่นได้เร็วแค่ไหน ในตำแหน่งไหน ซึ่งที่เขาเล่นกับสตุ๊ตการ์ดและลิเวอร์พูล มันไม่ได้แตกต่างกันมากหรอก แน่นอนครับโลกฟุตบอลเรารู้ เราสามารถทำได้ดีได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยการเซ็นสัญญากับเอนโด มันดีจริงๆนะครับสิ่งที่คล็อปกล่าวนะครับก็แจ้งเรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของซอฟยานอาราบัตนะครับโอ้โหซอฟยานอาราบัตท่านคิดว่าเขาจะมาลิเวอร์พูลไหม ผมถามก่อนเลย ก่อนที่จะมาอ่านบทความสกายสปอร์ตกันเนี่ย แล้วก็บทความในดีแลนติกเนี่ยที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ย กำลังจะเซ็นกับอาราบัตให้ได้ ถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ตกลงกับอาราบัตเมื่อ2เดือนที่แล้ว และที่แน่ๆนะครับหนังสือพิมพ์ของดัชเนี่ยครับที่ผมพูดไปเมื่อต้นช่วงเช้าว่า ลิเวอร์พูลได้ตกลงค่าตัวอาราบัต35ล้านยูโรนะครับหรือมัน30ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลตกลงค่าตัวนะ แต่ว่าโรมาโน่ก็สยบข่าวลือว่ายัง เขาสอบถามว่าราคาเท่าไหร่ต้องการอะไรค่าจ้างเท่าไหร่3อย่างแค่นั้นเอง โรมาโน่กล่าวว่า อาราบัตยังคงอยู่ในการควบคุมของแมนยูใช่เมื่อเช้าผมพูดในข่าวแมนยูเหมือนกัน ยังอยู่ในการควบคุมของแมนยูแต่ดูเหมือนว่า อาราบัตเองเนี่ยนะครับเมื่อรู้ลิเวอร์พูลต้องการเขา เริ่มเปลี่ยนใจ และลิเวอร์พูลเสร็จสิ้นการเซ็นสัญญากับเอนโดแล้ว แน่นอนครับดีลต่อไป เอนโดสวมหมายเลข3ยังเหลือหมายเลข6หมายเลข6นี้นะครับที่เขาบอกว่าอาราบัตไม่ธรรมดา อาราบัตไม่ธรรมดา ทีนี้ ผมจะมาพูดรายละเอียดต่อไปนะครับเขาบอกว่าอาราบัตไม่ธรรมดาถูกแล้วครับ ถ้าลองฟังบทความของ Sky Sport ลิเวอร์พูลนะครับหลังจากเสร็จสิ้นดีลเอนโด หลังจากนี้ การจ่ายโบนัสให้กับเอนโดน่าจะจบที่21ล้านปอนด์โดยประมาณนะโบนัสทุกอย่างอะ แต่ถ้าเรามาดูกับดีลของอาราบัต แน่นอนครับเขาคือกองกลางหมายเลข6ของลิเวอร์พูลดีๆนี่เอง อาราบัตจะได้ลงเล่น อย่างไรก็ตามนะครับอาราบัตเองเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดมาเทียบอาราบัตกับความแข็งแกร่งนะครับอาราบัตเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญของโมร็อกโกเลยนะทีมชาติโมร็อกโกที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศอ่ะ เขา มีอยู่ลูกหนึ่งที่ไล่ตามเอ็มบัปเป้ และเขาก็สามารถที่จะป้องกันเอ็มบัปเป้ได้ ทักษะเหล่านี้ เกิดขึ้นนะครับอาราบัตเนี่ยนะครับมีความฟิตที่ดีมาก การเล่นที่ ฟิออเรนติน่าเนี่ยถึง4ฤดูกาลเนี่ยแน่นอนครับ วัย26 ปีกำลังพีค พรีเมียร์ลีกคือก้าวต่อไปของอาราบัต ด้วยสภาพร่างกายที่สดแน่นอนเขามีประสบการณ์ในฟุตบอลโลกแตกต่างจากลาเวีย ผมพยายามที่จะไปพูดลาเวียเพราะว่าลาเวียไม่มีประสบการณ์ไงมันจะเป็นความต่าง แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีโอกาสได้นะครับแหล่งข่าวจากอิตาลีนะครับจาลูก้า ดิมาซิโอก็บอกว่า อาราบับเนี่ยนี่นะ อาราบับกำลังจะเปลี่ยนเอเย่นแล้วนะ วันนี้ ผมบอกไว้ก่อนอาราบัตกำลังจะเปลี่ยนเอเย่นวันนี้นะครับนี่แหละทำไมผมถึงต้องรายงานเรื่องนี้ ถ้าเขาเปลี่ยนเอเย่นสิ่งหนึ่งคือเขาต้องการย้ายทีม อาราบัตเหลือสัญญา1ปีมีออปชั่นบวก1ปีที่ฟิออ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีโอกาสในการต่อสัญญาเซ็นสัญญากับอาราบัต แต่เหมือนว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากับตัวของอะไรนะ กองหลังเพิ่มอีกคนนึงอะนะครับก็คือ ใครนะจอห์นนี่อีแวน ได้สัญญาระยะยาวเหมือนผมจะเห็นแวบๆนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเฮนรี่แม็กควายและแม็กโทที่ต้องออก นั่นก็หมายความว่าอาราบัตเปลี่ยนเอเย่นเนี่ยส่งสัญญาณเตือนภัยมาแล้ว ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจนี่ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลจะเล่นจริงๆนะแต่มันน่าสนใจตรงที่ว่าร่างกายของอาราบัตเนี่ย ตรงโจทย์ที่ลิเวอร์พูลต้องการพอดีนะครับก็รอดูกันนะครับซอฟยานอาราบัตจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยเหตุผลนี้แหละนะครับไอ้เปลี่ยนเอเย่นใหม่รอดูกันคืนนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของชิคดูกูเล่กันนะครับ กองกลางทีมชาติมาลีนะครับของคริสตัลพาเลซเนี่ยนะครับ ถามว่าลิเวอร์พูลตกลงอะไรบ้าง ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ตกลงนะ ยังไม่ได้ตกลงกับกองกลางทีมชาติมาลีคนนี้นะ เพราะอะไร เพราะสถานการณ์ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับหลังจากที่ผ่านบททดสอบหนักๆมา แน่นอน ตอนนี้ถ้าจะเซ็นสัญญากับ ชิคดูกูเล่อะ มันไม่ใช่ปัญหา58ล้านปอนด์อะ แต่ปัญหาคือ คริสตัลพาเลซต้องการ70ล้านปอนด์ไง และจะคุยกันยังไง ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าคริสตัลพาเลซจะไม่ยอมรับ58ล้านปอนด์เขาต้องการ70ล้านปอนด์จากลิเวอร์พูล และนี่อาจจะเป็นดีลหนึ่งที่ลิเวอร์พูลยอมจ่ายนะครับอาจจะเป็นดีลหนึ่งที่ลิเวอร์พูลยอมจ่าย ชิค ดูกูเล่ นะครับวัย23 ปีรอดูกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายจริงหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปเลยครับเป็นเรื่องราวของผู้รักษาประตูนะครับที่ชื่อว่าจอร์เจเปโตวิชนะครับ ผู้รักษาประตูรายนี้นะครับเล่นให้กับสโมสรนิวอิงแลนด์เรโวลูชั่นนะครับแล้วก็ทีมชาติเซอร์เบียนะครับสูง 194 เซนติเมตรนะครับวันนี้นะครับดูเหมือนว่าสโมสรเชลซีเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับ เปโตวิชนะครับและที่แน่ๆเนี่ยลิเวอร์พูลสนใจ ประตูรายนี้ด้วยนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับประตูคนใหม่นะแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าตอนนี้นะครับเชลซีถึงแม้ว่าจะซื้อโรเบิร์ตซันเชสมาเนี่ยเอามาแทนเอ็นราเบนดี้นะครับแต่ทีเนี้ยเปโตวิชกลับกลายเป็นตัวเลือกของเชลซีแล้วนะครับเพราะว่าเขาดูฟอร์มมาระยะหนึ่งว่าใช้ได้นะครับนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลก็ไม่น่าจะเซ็นสัญญากับประตูคนนี้หรอกนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของ เจอเจเปโตวิชนะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของมาริโอเรมิน่ากันนะครับไม่น่าเชื่อเลยเขาคือใครเนี่ยนะครับมาริโอเรมิน่าเนี่ยเป็นกองกลางตัวรับของวูฟแฮมตันนะครับ คนนี้อายุ 29 ปีนะครับสูง 184 เซนติเมตรนะครับอายุ 29 ปีก็ถือว่าอายุเยอะนะ คืออย่างนี้ครับลิเวอร์พูลเนี่ยมองไปที่เรมิน่าจริงเขามองไปจริงเขาต้องเอามาแทนฟาบินโญ่แล้วก็เฮนโดไงแต่คล็อปมีทางเลือกไม่มาก เพราะว่าการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้มันเหมือนกับตำแหน่งมันทับกับแม็กอลิสเตอร์ จริงๆแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเหลือเสื้อหมายเลข6ไง นั่นแหละนะครับเหลือจอไอกองกลางหมายเลข6ซึ่งเอนโดเนี่ยนะครับมีใส่เสื้อหมายเลข3มีโอกาสจะเล่นตำแหน่งนี้ได้ แต่รายงานจากฟุตเมคาโต้เนี่ยเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรนะครับที่ต้องการเลมิน่ามาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ เขาออกสตาร์ท 18 นัดสำรอง 2 นัดนะครับดาวเตะวัย 29 ปีคนนี้นะครับก็ น่าจะมีโอกาสที่จะย้ายทีมอีกรอบนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรมิน่าเนี่ยนะครับเป็นกองกลางที่มีประสิทธิภาพนะครับก็รอดูกันนะครับลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับเรมิน่าจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าวูฟจะต้องอะไรนะ มันมีเงื่อนไขด้วยการแก้ไขฐานะทางการเงินด้วยนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับผมดูทรงนะ มาริโอเลมิน่าเนี่ยนะครับอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดี ของลิเวอร์พูลก็ได้นะครับรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอลิสันเบเกอร์นะครับวันนี้นะครับชาก้าฮิสลอปนะครับก็ได้ออกมาเป่าคาถาเลยครับบอกแค่ว่าเป่าคาถาเลยคืออลิสันเบเกอร์นะครับจะไม่ถูกขายออกไป อาริซอนเบเกอร์จะไม่ถูกขายออกไป และที่แน่ๆนะครับตัวของอาริซอนเองก็ไม่อยากจะออกจากลิเวอร์พูลอยู่แล้ว ในขณะที่โมซาลาห์ที่ตกเป็นข่าวนะครับเขาก็ยังคงมีความสุขที่ดีกับลิเวอร์พูลไงนั่นก็หมายความว่าสโมสรใหญ่จะไม่ขายผู้เล่นสำคัญของทีมออกไปส่วนใหญ่และสโมสรใหญ่จะไม่ค่อยขายออกไปนะครับก็รอดูกันนะครับเพราะว่าอาริซอนนี้ไม่ขายอยู่แล้วนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโยฮันบากาโยโกกันนะครับโยฮันบากาโยโกเนี่ยคนนี้ถูกผนึกว่าจะมาแทนที่โมซาลาห์ถ้าเกิดการย้ายทีมจริงๆนะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับต้องการคว้าตัวโยฮันกาบากาโยโนนะครับก็ตอนนี้เองนะครับนักเตะรายนี้อาจจะมาแทนที่ตำแหน่งของโมซาลาห์ก็ได้นะถ้าเกิด ล็อกถล่มอ่ะ ถ้าเกิดซาร่าย้ายจริงนะครับนักเตะคนนี้ก็จะมาแทนที่นะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับ <laughs> ว่าจะเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งยังไม่จบนะครับเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยโจฮานบาคาโยโก้เนี่ยนะครับโจฮานเนี่ยกองหน้าคนนี้ ผมเองก็ไม่เคยเห็นเขามีชื่ออะไรนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับ สโมสรอื่นก็สนใจนะรวมถึงเอเวอร์ตันด้วยนะครับ PSV Eindhoven ด้วยนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของสตีเฟนเจอราร์ดไม่ใช่เดี๋ยวสตีฟนิโคอีกแล้วนะครับแต่เป็นการพูดถึงคาวินฟิลิปไงเขาบอกอย่างนี้ครับว่าคาวินฟิลิปเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีของลิเวอร์พูลแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็ต้องการที่จะเก็บคาวินฟิลิปไว้ถ้าเกิดคาวินฟิลิปปั้นดีๆอ่ะเขาคือกองกลางระดับโลกเลยแหละแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้อยู่กับแมนซิตี้ โอกาสลงสนามแบบตลอดก็น่าจะยากอยู่นะครับก็แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นได้นะรอดูกันนะครับ แล้วมาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของดานาโรนะครับของ Nottingham Forest นะครับล่าสุดนะครับมีข่าวเชื่อมโยงระหว่างสเปอร์กับลิเวอร์พูล ตามรายงานจาก ESPN นะครับรายงานว่าตอนนี้นะครับเดนาโรนะครับมีค่าตัว17ล้านปอนด์นะครับพาเมลัส เซ็นราคานี้นะครับ การย้ายทีมต้องมีค่าตัวที่เหมาะสมนะครับถ้าเกิดจะเกิดขึ้นดีลนี้จริงต้องรอดูนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับตัวของเดนาโรเองเนี่ยเป็นกองกลางที่เก่งนะแต่ว่าค่าตัวการย้ายทีมก็พอสมควรรอดูกันนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเดี๋ยวนะผมปิดข่าวได้เลยใช่ไหมโอเคเป็นเรื่องราวของคอดี้กักโปนะครับ พอมาสันกล่าวว่าลิเวอร์พูลพยายามปรับตำแหน่งให้สมดุลนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตำแหน่งของคอดี้กักโปผิดก็ คอดี้กักโปน่าจะไปเล่นหน้าเป้านะครับก็ต้องรอดูเหตุการณ์ที่พลิกผันแล้วกันนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในค่ำคืนนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับก็ต้องยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับได้ มิดฟิลด์ holding ball คนใหม่นะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ นักเตะนะครับอย่างเจอร์เก้นคล็อปก็บอกนะครับว่าตลาดหน้าต่างยังเปิดอยู่นะครับก็ยังมีโอกาสเซ็นได้ส่วนอาราบัตนะครับเปลี่ยนเอเย่นใหม่แสดงถึงสัญญาณในการย้ายทีมมาอยู่กับลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับแล้วก็เรื่องราวของดูกูเล่นะครับยังคงเป็นดีลหลักอยู่นะครับเรื่องราวของ ผู้รักษาประตูนะครับของสโมสรนิวแลนด์เอเวอลูชั่นเนี่ยนะครับที่ชื่อว่า ยอเดโปโควิชนะครับเปโควิชนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับเรื่องราวของเลมิน่านะครับกองกลางของวูฟแฮมตันน่าสนใจคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ เรื่องราวของอลิสันเบเกอร์นะครับก็จะไม่ย้ายไปไหนนะครับ ส่วน นักเตะที่คาดว่าจะมาแทนกองอาจจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลก็คือโยฮันบาคาโยโกนะครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีโอกาสมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เรื่องราวสุดท้ายนะครับเป็น อะไรนะเป็นเรื่องราวของใครเนี่ยเรื่องราวของคอริกาโปนะครับควรจะให้เขาไปเล่นตำแหน่งที่ถนัดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลทั้งหมดนะครับก็อัปเดตหมดแล้วนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลทั้งหมดในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ